สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจตาพารวยค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เห็นเห็นอยู่นี่คนยโสธรเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันที่แปด วันที่แปดของคนยโสธร ลาวออกเจ็ดเก้าแปด บนสามตัวเนาะค่ะ สองล่างสามเจ็ด ของคนยโสธรก็หลุดไปเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ หลุดแล้วหลุดเลยบ่เป็นหยังให้กำลังแรงใจคือเก่าเด้อค่ะ เจตาให้กำลังใจคือเก่า มาไปใหม่ไปต่อมือแรงเนาะค่ะ กับคนยโสธรแนวทางลาวพัฒนา มื้อนี้เป็นวันที่สิบเนาะพี่น้อง เป็นวันพุธที่สิบ ลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งค่ะ เราก็มาไปต่อกันกับคนยโสธรเนาะ วิ่งลูดเพิ่นให้มาสี่กับห้าค่ะ สี่กับห้า สองตัวสี่หาง สี่ห้า ห้าแปด สี่แปด ห้าเก้า สอง สองหางค่ะสามตัวเนาะ เจ็ดแปดสี่ สี่สี่หนึ่ง นี่สี่ตัวค่ะของคนยโสธร สี่ตัวจับตามองค่ะ แปดเก้าสี่ห้าหนึ่งหกสี่ห้า มีสี่ตัวแล้วก็สามตัวเนาะค่ะ อย่างละสองหาง วิ่งลูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะ คนยโสธรเด่นสี่กับห้า สองหางสองตัวค่ะ เน้นสี่ห้าสี่แปด สามตัวกับสี่ตัวนี่เน้นทอกันค่ะ เน้นเด่นเท่ากัน แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ คนยโสธรเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณคนยโสธรหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปรุ่นใหม่ค่ะ รุ่นใหม่มือนี้เนาะ กับคนยโสธรเนาะค่ะ เอามาไปต่อค่ะ ไทยมักหวย ไทยมักหวยก็หลุดไปพี่น้อง หลุดวันที่แปดเนาะหลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ ชัดเจน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง ชัดเจนหลุดคือหลุดไทยมักหวย ลาวพัฒนาวันที่แปดที่ผ่านมาค่ะเจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด ล่างสามเจ็ด หลุดไปเนาะค่ะ คนมักหวย มาไปต่อไปใหม่มื้อนี้เป็นวันที่สิบเนาะค่ะไปใหม่กับไทยมักหวย แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะ มาลุ้นกัน ลุ้นมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกับไทยมักหวย กราบขอบบุญขอบคุณไทยมักหวยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะมื้อแลง ไทยมักหวยลาวพัฒนาวิ่งลูดเพิ่นให้มา แปดกับสองค่ะ แปดกับสอง สองตัวสี่หาง แปดห้าแปดสี่ สองเก้า สองแปด เบิ้ลก็จะมีแปดแปดสองสอง สามตัวสองหางค่ะ แปดสองเก้าสองแปดสี่ วิ่ง วิ่งลูดทอกันค่ะเด่นแปดกับสอง สองตัวเน้นสองหาง แปดห้า กับสองเก้าค่ะ สามตัวนี่หางเดียวเน้นหางเดียวค่ะสามตัวของไทยมักหวย แปดสองเก้าค่ะ เอาชอบกระจัดค่ะขัดกระพานเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณไทยมักหวยค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ มาให้กำลังแรงใจเจตา เลขรุดไปก็ตามต่อคือเก่าละเจตาตามตลอดว่าซั่นโอ้ยกราบงามๆกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องน้อยๆของเจตาเนาะเพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจคอมเมนต์มา ให้เจตามีกำลังแรงใจสู่ต่อไปเนาะค่ะ วางแนวทางอีกต่อไปกำลังใจที่ดีเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆแคปหน้าจอค่ะใครจะไปไทยมักหวยมือแรงเนาะ กับไทยมักหวยแคปหน้าจอค่ะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทน ไทยมักหวยเนาะค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะเข้าอาจจะหลุดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อ กับ ไทยมักหวยเนาะ ลาวพัฒนา ไปต่อเป็นของ ตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดก็หลุดไปคือกัน เป็นจังไดเจตาวะติ คือหลุดดีแท้ ขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดเด้อค่ะ เอฟ ซี เจ็ดเก้าแปด สามเจ็ด แนวทางของเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ กับขอโทษขออภัยหลายๆ วันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ ของตาบรรทัด เอฟ ซี ผู้เพิ่นตามอยู่ก็ขออภัยหลายๆค่ะ มาไปไม่ไปต่อค่ะหลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะ ของเก่าหลุดไปของใหม่มาค่ะพี่น้อง วันที่สิบมื้อนี้เฮามาลุ้นกันต่อลาวพัฒนา ของตาบรรทัดเนาะ มาลุ้นต่อไปใหม่ค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง มีเข้ามีหลุดก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมดาเป็นเพียงแนวทางเอาที่เฮาชอบเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านไป คันเฮามักเฮาก็จัดพิจารณาเอาเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตาบรรทัดลาวพัฒนาค่ะ วิ่งลูดของเพิ่นสี่กับหนึ่งค่ะ สี่กับหนึ่ง สองตัวหกหาง สองตัวหกหาง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ค่ะ เบิ้ลสี่สี่ หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง สี่สี่สอง สี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่ศูนย์ วิ่งรูดของตาบรรทัดเด่นทอกันเด้อค่ะ สี่ เด่นเท่ากัน สี่กับหนึ่ง สองตัวนี่สามหางค่ะเพิ่นเน้นให้ หนึ่งเก้า สี่สอง หนึ่งศูนย์ สามตัว เน้นหางเดียวค่ะ สี่สี่สอง ลาวพัฒนาก็ออกดีดีเด้อเนาะพี่น้อง เป็นเบิ่นออกมานะเนาะ บ่แน่นอน อ่า ใครชอบก็จัดเนาะค่ะ ออกเบิ่นดีจับตามองแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อันแล้วก็ เอฟ ซี ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจตาเนาะเพิ่นยังตามยังรับชมอยู่ ยังเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อยู่เนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาให้กำลังแรงใจ กดมากดหัวใจมาคอมเมนต์ ติชมเข้ามาได้ค่ะ ติชมมาได้ น้อมรับทุกคำติชมค่ะ คือพี่คือน้องกันเนาะ พี่น้องป้องปายทุกคน ถ้าเจ๊ตาเขียนผิด อ่านผิด ผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ อ่า กราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข แล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ